ในชีวิต เรามักมองหาที่พึ่งจากคนอื่น หวังให้ใครสักคนช่วยแก้ปัญหาให้เรา แต่ความเป็นจริงคือ ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดเวลา แม้แต่คนที่เรารักมากที่สุด พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะชีวิตของเราต้องเดินด้วยขาของเราเอง เมื่อมีความทุกข์ ไม่มีใครมาเจ็บแทนเราได้ เมื่อมีความสุขก็เช่นกัน ไม่มีใครมาสุขแทนเราได้ ทุกการกระทำล้วนเป็นตัวของเราเอง ถ้าอยากพ้นทุกข์ ก็ต้องเริ่มจากสติของตน พึ่งปัญญาของตน และพึ่งความดีของตน เมื่อเรายืนได้ด้วยตัวเอง โลกจะไม่อ่อนแออีกต่อไป เพราะที่พึ่งที่แท้จริงอยู่ที่ตัวเรา